บางคนบอกว่าอ้าวแล้วการเล่นการพนันล่ะ คนเราจะมอมเมากับการพนันไหมเรามีกฎหมายที่จะสร้างรองรับเหล่านี้อ่ะคนอาจจะคิดอ้าวกฎหมายเหรอประเทศไทยกฎหมายไม่จริงจังกฎหมายเบาไป ทำเป็น double governance ค่ะถ้าของเราเองเนี่ย ดำเนินคดีสมมติใครทำผิดกฎหมายมีการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรซักฟอกเงินต่างๆเนี่ย เรามีการดำเนินคดีของเราและเขาเองก็ถูกดำเนินคดีในประเทศเขาด้วยเช่นกันนั้นเราก็ล็อกไว้ทั้งสองทางค่ะทั้งกฎหมายของประเทศเราและประเทศเขาก็โคกันได้นะคะอันนี้แล้วก็การที่คนที่จะเข้าไปเล่นคาสิโนเนี่ยต้องมีหลักทรัพย์ ที่สามารถเข้าไปเล่นได้ไม่ใช่ว่าใครก็ได้เดินเข้าไปเล่นแล้วก็หวังว่าแจ็คพอตได้เงินสามสิบล้านกลับบ้านอันไม่จริงเป็นไม่เป็นทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะมีประวัติมีการเช็คต่างชาติและคนไทยว่ามีหลักทรัพย์มีสิ่งที่สามารถเข้าไปเล่นแล้ว ไม่ไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องวางไว้อย่างอย่างรอบคอบทางรัฐบาลเองก็ก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะก็พันก็ต้องทำในเรื่องของกฎหมายอย่างดีนะคะเราก็ต้องขอย้ำอีกทีว่า Entertainment Complex จะสร้าง opportunity อย่างมากมายให้กับประเทศนะคะแล้วก็ Entertainment Complex ไม่เท่ากับคาสิโนนะคะก็ย้ำอีกครั้ง